君の虜になってしまえばきっとこの。
เฮ้ย ให้หัวใจผมด้วยครับ ว้าย นี่ อ้าววิ่งหนีกูเฉยไปแล้วจ้ะ ยังไม่ไปแล้วจ้ะเดี๋ยวออกไปยิง อุ้ยแดงเถือกเฉย นี่ไงดูโอ้โหชุดโคตรเท่ทุกคน คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง CHATMONG ครับเฮ้ย CHATMONG เจเลย <laughs> ฉัตรมงคลนั้นมันชื่อจริง ไม่พูดเยอะผมจะไม่อ้อมค้อมจะมาขายชุดแล้วกันครับวันนี้จะมาขายชุด มีชุดใหม่มาในร้านค้านะครับผมอยากได้ชุดนี้พอดีเลยเป็นชุดผู้หญิงนะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยครั้งนี้ห้ามพลาดนะไอ้เต้าหมีดูรองเท้าดิโคตรน่ารักเลยครับอยากได้ชุดนี้ดูดิชุดโคตรน่ารักครับก็เป็นแบบสุ่มไอเทมนะครับหรือสะสมโทเค็นเพื่อแลกไอเทมชิ้นนี้นะครับนี่ครับเราสามารถแลกเปลี่ยนได้ถ้าสะสมครบ100 อัน ไม่ได้มีแค่ชุดเดียวนะมีก็หลายชุดนะครับหรือเรามีสิทธิ์เปิดได้ในกล่องนี้ด้วยนะครับเนี่ยกล่องเนี้ยแค่25เพชรมาดูกันว่าผมจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรนะวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้หมดเยอะหมดน้อยเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะกดซื้อไปเลยแล้วกันมั้ยเอาสัก50กล่องไปครั้งแรกเลย โหเฮ้ย กดครั้งที่2มาเลยอะไรเนี่ยได้รองเท้า ไม่เอา เฮ้ย ได้เสื้อชุดเดียวกับเมื่อกี้เลยชุดเดียวของเราเฮ้ยใหม่แล้วอะไร ชุดใหม่หมวกเดอะเพลิร์กเหรอไม่ใช่ดิเดอะอะไรปะทรงผมนะเมื่อกี้เสื้อซ้ำ เฮ้ย อะไรอะ กางเกงเอ้ยไม่ใช่รองเท้า ทำไมได้รองเท้าอีกแล้วครับครบยังอะ77อันแล้วครับผมเดี๋ยวผมเปิดอีกสัก20กล่องแล้วกันอีก20กล่องพอ30แล้วกันนะ30กล่องขอให้ได้เดี๋ยววะอยากได้อยากสุ่มได้ไม่อยากแลกโทเค็นอะได้ปะ มาละจ้า กางเกงโอ้โหไอเซนนั้นครบได้แล้วดูกางเกงตัวขำมันดิ เอากางเกงเป็นอย่างนั้นเฮ้ยได้กระเป๋าด้วยครับผมรอบนี้รองเท้า3แลกเลยละกันมา100ครับผมนี่ เป็นไงเซตเอ็มเพลสเป็นไงโอ้ยดูดิชุดเขาน่ารักว่ะ ผมจะสวมใส่นะผมจะสวมใส่หมดเลยเป็นผู้หญิงไงตัวผู้หญิงเหลือแค่หมวกบางเซนเนี่ยเมื่อกี้เหลือ25อันแรกอันนี้แล้วกันครับระเบิดแล้วระเบิด ดูดิสวมใส่เลยแล้วกันนี่คนน่ารักกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่4ธันวาคมจนถึงวันที่13ธันวาคมนะครับผมเป็นไงโอ้โหน่ารักนะชุดดูดิน่ารักนะเนี่ยดูดิผมลูกอมด้วยดูดิโคตร so cute รองเท้าหมีที่จริงอ่ะรองเท้านี้ใส่ได้กับครบทุกชุดเลยใส่ชุดไหนก็ได้นะโคตรเข้ากันเลยมาดูในสิเอ้ยมีคนวิ่งมาหาผมเลยว่าเฮ้ยมาเดี๋ยวครับครับ เดี๋ยวสลาเดี๋ยว อยู่ดีก็วิ่งมาผมมาแล้ววันนั้นอ่ะชุดใหม่แผงฤทธิ์กิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่13นี้นะครับผมในการเอาชุดนี้ นี่ไง นี่ไง4อยู่นี่ที่13พี่ก็มาอีกพี่มาอีกพี่มาอีกพี่มาอีกเร็วๆขอนั้นนึงก่อนพันยา พันก่อนแล้วกันใคร first blood เหรอทีมเราก็โดน first ทีมมันก็โดน นี่ เฮ้ยหลังไอ้เหี้ย เฮ้ยมันยิงทะลุไม่ได้แล้ว เฮ้ยเพื่อน trade หน่อยเพื่อน trade หน่อย ไอ้เหี้ย trade กูดิ สวยพันยาก่อนละกันจ้าก็หนึ่งหัวนะไม่ได้แค่ไม่ค่อยบอก ยิงรายการนานเนี่ยเฮ้ยขอต่อยแล้วกันขอต่อยแล้วกัน <laughs> ต่อย <laughs> ขอบคุณเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหทีมผมเก็บหมดเลยผมเก็บแค่คนเดียวเองครับไปกันแล้วจันจ้านี่แต่ชุดแม่งเท่จริงนะเว้ย ชุดมันน่ารักอ่ะดูดิมันแบบชุดผู้หญิงแบบทุนน่องเสียมพูอะไรกันอ่ะ เพราะมันน่ารักนะไปก่อนแล้วกัน ขวาไม่มีเลยเหรอไม่มาขวาเลยเหรอเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง มึงเจอแน่แค่นั้นแหละเอาตาย
First blood.
<laughs> เพื่อนผมโปปะดิแม่นยังไง มาดิ เดี๋ยวมา
Double kill.
ฮะ เป็นไง ไม่ค่อยมองเท่าไหร่หรอกครับเพื่อนชายเฮ้ยมันง่ายไปป่ะแบบเนี้ยฮะคือแบบยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะก็ตายกันหมดแล้วเต้นโชว์เฮ้ยมันก็เต้นว่ะก็เต้นว่ะ พลังงูเหลือม นี่คอปล่าเดี๋ยวไปหาท่าปักธงปีนี้จะมีท่าปักธงหรือเปล่าครับ GM ผมอยากได้มาอวดน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะแบบมันจะมาหรือเปล่าผมจะได้แบบเติมซื้ออะไรอย่างนั้นนะครับ ทำไมมันเงียบๆแปลกๆวะทุกคนโอ้อยู่ตรงกลางหมดเลยวะ ตรงกลางคนหนึ่งนะเห็นนะแบบ สองคนแล้วนะ
First blood.
วิ่งไปไหนอะเราอะ โอ้ย หัว หัว ตายไป
Double kill.
ตายไปขอปืนหน่อยแล้วกันขอกระสุนด้วยจ้าขอเลือดได้ไหมโอ้มีไอวอลด้วยสวยครับจะได้แบบฆ่าได้แบบหลอมๆสบายใจเฉิมอะไรกันนะอีกคนนึงอยู่ไหนแม่งอีกคนนึงแม่งเหมือนกันนี่ชอบหลบไว้ตั้งแต่ตาแรกแหละว่าต้องออกด้านซ้ายว่ะเฮ้ยแต่เรามาจากด้านซ้ายนะไม่มีหรอก หรือมันอ้อมขวาไปวะ <laughs> อยู่ไหนอาจารย์จะมาโชว์ชุดใหม่สักหน่อยชุดใหม่ผมเท่นะเต้นรอแล้วกันนะ เต้นรอแล้วกันนะมาดิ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  มาดิมาดิ เข้ามาดิเข้ามาในวงดีเข้ามาในวงดีอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเนาะเยเค เพื่อนเราอยู่ข้างบนนะเฮ้ยเจอละเจอนะเมื่อกี้เจอนะออกมา ออกมา โอ้เกือบตายเชี่ย ผมเกือบตาย มันแม่นนะอุ้ย มาดิ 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 ที่หรอจะยิงตัวซ้ำคนนี่หรอจะยิงเฮ้ยไม่ใช่จะยิงคนดาวหรอเฮ้ยถามจริงฮัลโหลได้แค่นั้นหนอน้องยังไม่ตายเลยนะเนี่ยตั้งแต่ราวแรกผมยังไม่ตายเลยนะ อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงมา ดาวไปดิ เอาแล้วทำไมผมไม่ใช้สไนอ่ะ โอ้โหมันก็ช่วยเพื่อนกัน ตก
First blood.
แต่ตอนนี้พันยาก่อนเอ้ย
Kill.
จบแล้วเหรอ เกินไปปะ ยังไม่ตายสักตาเลยแค่ดาวเล่นๆเมื่อกี้กลัวแบบมันไม่สูสีอะไรอย่างนั้นนะชุดยังไม่ยันได้โชว์เลยนี่ไง เย็ดเคชุดแม่งเท่จัดดูโอ้ชุดโคตรเท่ทุกคน เย็นลือเป็นชุดผู้หญิงนะโอ้โหค่า6363เกินไปเปล่ามอสเห็นได้ข่าวว่า Free Fire อัปเดต patch ใหม่ครับแบบ คอมแยกคอมมือถือแยกมือถืออะไรเงี้ยนะเห็นน้องว่านะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่แบบผมอัดคลิปไงผมอัดนั่งหาห้องมาประมาณเกือบ10 นาทีไม่ใช่เกือบแบบ10 นาทีเลยมาละมาละมาผมแล้วไอ้แดงไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งดีแล้วเครื่องที่คอยวิ่งแซง เฮ้ยไอ้นี่โหดจัง ทุกครั้ง ไป เฮ้ย เฮ้ยมึงเก็บหมดเลยเหรอเกินไปโบ้
First blood. Double kill.
โอ้โหมึงเก็บ3เลยอะ
Triple kill.
เมื่อกี้มีด้านซ้ายยิงผมคนหนึ่งป่ะถ้าจะไม่ผิดอะเอาผมไปเก็บปืนของมาผมจะโอ้โหผมจะเล่นปืนนั่นน่ะ เก็บคนเดียวเลยเหรอฮะมาดิ ให้ว่าชุดใหม่หน่อยล่ะเฮ้ยมันมาซ้ายไหมเหรอ เจอแล้ว ตายไปอยู่ไหนเอ้ยเห็นหัวแพมๆ เป้าโดนแต่กระสุนไม่โดน อะไรวะนะ
Blood.
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปราดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
Double kill.
โทษทีขอของหน่อยแล้วกันนะ อ่าฮ่าได้ดิได้เล่นดิเล่นกันนะ ได้มึงได้เล่นพวกมึงได้เล่น พวกมึงได้เล่นที่ไปอยู่บนนั้นกันน่ะได้เล่นแน่ เอานี่เพื่อนนี่หว่าไม่ใช่ฐานอยู่ฝั่งนั้นของเราเฮ้ยเพื่อนโดนโอ้โหโอ้โหเพื่อนโดนยิงได้ โอ้โหผมวิ่งออกวงไงนะตายตายกูจะตายโอ้โหผมตายวง อยู่ไหนอะ ผมว่าน่าจะออกซ้าย <laughs> น่าจะตลอดเลยแต่ไม่รู้ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสุลา สวัสดีครับสุลา โอ้ย เดี๋ยวแม่งมาจุกหลบผมมันเชิงหนาใส่ผมเฮ้ยมึงยิงมันดี เกือบตาย มา โนเกาะมีแค่ปืนก็พอสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผมไหมฮัลโหลชุดผมเท่ป่ะฮัลโหลสวัสดีครับนี่ เห็นไงเห็นไง เฮ้ย ให้หัวใจผมด้วยครับว้ายนี่ อ้าววิ่งหนีกูเฉยไปแล้วจ้ะ งั้นก็ไปแล้วจ้ะ เฮ้ยเห็นหัวนะเห็นหัวเป็นแพมนะเห็นหัว ดาวไปหนึ่ง เดี๋ยวออกไปยิง อุ๊ยแดงเถือกเฉย โทษทีว่ะ ไม่ค่อยอยากเมมเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็แดงเถือกอะโทษทีอะไรอย่างนั้นน่ะ อยู่ไหนเอ่ย
Double kill. Triple kill.
อุ๊ย อุ๊ยแดงเถือกหรือเปล่านะ ไม่ค่อยอยากแม่นเท่าไหร่หรอกแต่ก็แม่นไปเลี้ยวไปไทยไปพม่าอะไรอย่างนั้นสวัสดีครับสุดสวยเด็กดีอยู่ดีฮะเสียวตีนเอ้ยไอ้นั่งก่อนมีท่านั่งก่อนเฮ้ย ท่าเต้นมันเยอะจังวะเดี๋ยวผมเอาท่านี่กันเอ็ม8ไป นี่ ไปละ โชคดีมีชัยโชคชัยอามีฟาร์ม ปืนผมมีแต่ปืนยิงไกลยิงใกล้ ออกซ้ายคนหนึ่งครับโอ้เพื่อนผมก็โถมถ้าแบบนั้นนะผมจะเล่นยังไงนะเฮ้ย เอาแล้วดาวหนึ่งแล้วครับ กระโดดไป
First blood.
โอ้ ยิงอะไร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 แหล่งยิงอะไร ยิงอะไรน้องซ้ำเลยแล้วกัน ฮะยิงอะไร เอาตายหมดทีนี้โอ้โหเหลือคนเดียวใครฆ่าเพื่อนผม ตอบมาว่าใครฆ่าเพื่อนผม ทำไมผมไม่เห็นตัวมันอยู่ไหนวะ งงไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> Hello where are you now where is your name I'm from Thailand มัน 22 44 55 เจอแล้ว
Double kill.
อ้าวเพื่อนเก็บหมด2ตาก็4-0 2ตาเกินไปเปล่า ฮะ เกินไปอ่ะเปล่าแบบเนี้ยเอะก็ชนะโอ้โหเอาเป็นว่าอย่าลืมไปซื้อชุดนี้กันแล้วกันครับเอ้าไม่ได้ MVP ตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่13ธันวาคมนี้นะครับผมก็จะหมดแล้วอีกแค่ 2-3 วันนี่ชุดนี้ชุดผมเห็นไหมเท่ปะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดดิ่งกริ๊งเพื่อเผื่อก่อนใครพี่ว่าได้ต้องขอกราบอภัยมานะที่นี้สวัสดีก็สวัสดีครับ